รวยแทงมันนี่
<laughs> ซื้อสิบห้าใบแล้วได้หนึ่งศูนย์ศูนย์นะซื้อสิบห้าใบได้สกาวสักสี่
แมนบอ
เอ้ยไปเบิ่งไปดูเงี้ยไปนับเบิ่ง
ตัวใดเลยแม่เพชรซื้อที่หาไปนั่น
นี่ศูนย์ศูนย์ไปเบิ่งรถสิเอา
ศูนย์ศูนย์บ่
อ่า
มันบ่แม่นมันบ่แม่นแม่เพชรร้อยล้านแม่เพชรพันล้านบ่ได้บาทนี่มันออกศูนย์ศูนย์นี่
เอาสี่ไปเพชรไหม เอาสี่จะไป
ฮะ
รับกินศูนย์ศูนย์มา
นี่หลักงวดฟันกันรับกินศูนย์เก้าเจ้าไปเอาเนี่ยคอยซื้อแล้วได้ศูนย์เก้าล่างนี่ว่าจันเออ คอยซื้อแล้วได้ศูนย์เก้าล่างอันตู้ตู้เพชรผ้ารวยนั่น
ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมนะครับส่องสายฟ้าผ้าด้วยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็อยู่ที่งานศพปูล้านโพเนาะครับ ผม ก็มาพบหลายซ่องดังเนาะครับ ผมประหัต Channel เจแดง Channel ซ่องหมดมัดกับเดือนสกาว Channel มาเจอแม่เพชรร้อยล้านเนาะครับ ผมเอาเป็นว่าเบาๆหลายใหญ่ห่างเนาะครับ ไปฟังแนวทางนำกันเนาะครับ ผม
สี่ศูนย์เก้าน่ะ
เขาเขาดีเพราะว่าสูตรเก่าเสื้อให้กัน
มาฟังแม่เพชรเนาะครับเนาะแม่เพชรร้อยล้านเนาะครับ ผม
เด็ดเด็ดเด็ดเก้ากับสามสามเก้าเห็นบ่ท่านเถื่อน
แมน
ปาดว่าคนฝากเงินไปซื้อให้อีกเสยบาทนี่
เออ
โอนเงินมาให้บาทนี้
ดีตัวเอามาให้
ไว้ เจ้าหนึ่งให้สองพันผุนแม่มึงบาทเดียวซะนะ
คุณน่ะเห็นบ่
เจ้าหนึ่งให้ห้าร้อยเจ้าหนึ่ง
งวดนี้เด็ดตัวใดเด็ดตัวใด
เจ้าต้องให้เบอร์โทรเขาลงไปเขาจะโทรมาหาเจ้า
โอ้ยมันหลายแล้วมันหลายแล้วเมียเมียเมีย
เอาอีกจะลงคลิปให้เบอร์โทรนั่นน่ะ
เอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
ที่แรกที่แรกเบอร์โทรคนไผ่เด้คนโทรมาหาหลาย
ตัว ตัวใดก็แม่เพชรงวดนี่
ขอปากกาขอปากกาขอปากกาก่อน
เบอร์โทรคนนี้
ประกาศติ
ปากกาบ่มีเอามานำเด้บ่ได้มี มีแต่ปากกา
นี่บอก
ของแมวมาอยู่คือบ่มี
พ่อพ่อไปเอาปากกามา
โอ้ยปากกาเพิ่นเขียนจะไปอยู่พุ่นน่ะ
นี่อยู่ปากกาแต่ไม่มีสมุด
เออกระดาษไหมกระดาษไหม
บ่มี
ของแมวมาอยู่คือบ่มี
ปากกาขอขอปากกาเอากระดาษไปขอกระดาษมาซุ่ม
นี่ปากกาแต่ไม่มีกระดาษ
สูตรใดสูตรเขาคักเขาแน่บ่สูตรนี้
ขอกระดาษมาซุ่ม
พูด
ว้ายสูตรนี่
สาวเล่าสาวเล่า
สูตรสาวล่าเอาแขนแขนเล่าของสาว
สาวเล่าแข็งแข็ง
สาวเล่าคือจะว่าแน่นอนคักแท้
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าเลขเลขออกสี่หนึ่งหกเขาสิเก่งได้สี่ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ห้าสี่เจ็ดศูนย์เลขออกมาสี่ห้าเจ็ดศูนย์เลยว่า
งาน
นี่นี่นี่สูตรนี่ก็เขานี่ต้นนี่เขาคักงวดหกเก้าศูนย์กันคักบ่ส้นไล่ไปเธอนั่น ประหัดอันหกเก้าศูนย์ก็เลขออกกันบ่
แมน
เลขออกมาก็เก้าศูนย์หกเก้านี่เห็นบ่นี่
แมนแมนจะตอนนั้น
สูตรเดียวกันละแต่ว่ามันจะมีมองมันจะมีตัวหนึ่งอีกอยู่
แมน มากับใครเพชรฮะ
มากับสามีคน
มาเมื่อกี้เนี่ยบ่
พ่อมานั่งตรงนี้สิ
มามาเมื่อกี้เนี่ย
มาบางใดหันมา
อ๋อสวนทางผมผมมาก่อนแป๊บนึง
เออ ขอกระดาษแน่ได้บ่
บ่มีล่ะ
นั่นเดี๋ยวเพิ่นถืออยู่นั่น
เออเพิ่นเขียนงานอยู่
นี่อยู่ไปสีกเอาอยู่ในเล่มนั่นนะ สีกเอาอยู่ในเล่ม
วิเคราะห์แน่วิเคราะห์งวดนี้เด้สิบหกพฤษภาคม
พี่ก็สิบหกพฤษภาบอกสิบหกพฤษภาของหัน
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เออรับกินเราศูนย์ศูนย์นึงน่ะ
ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่มันมันจะมีอยู่มันมันจะมีอยู่มองมองตัวเด็ดมองมองมองออกหกสี่สองมันได้เอ่อศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
มองออกหันบาทมองเก้าศูนย์เก้าศูนย์มันจะได้ศูนย์สามกับอันเก้าสาม
อ่า
บ่มองศูนย์ศูนย์น่ะมันจะได้อยู่เจ็ดหกมันจะอยู่รอบเจ็ดหก
ครับ
เลขเลขสูตรนี่เฮ็ดอัน อันสิบสองงวดนี่ผิดงวดเดียวซุ่มน่ะถือหมด สุดเจ้าไปหาข่อยน่ะข่อยข่อยก็เอาใส่ใส่หนึ่งหาเก้าข่อยก็ดังแล้วเออมันมันมีสูตรของมันอยู่แม่แดงเออบ่ผิดงวดบานเฮาเพชรตารางเลยเมื่อนั้นบ่มีเวียกเฮ็ดตารางเลขไงตารางเลขไงตารางเลขเล่าแม่มึงเข้าเขาทั้งล่างเขาทั้งบนงวดบางหันเลขเลขเจ็ดตัวเขาทั้งล่างทั้งบน หกสี่สองก็มี
อืม
บางหัน
สามตัวตรงก็มี
สามตัวตรงว่าหันนี่ป้าแตกสามตัว
ไม่บอกเลยถอเลขออกข้างนอก
ไอ้ ฉันนี่ก็สิ เออฉันสิเขียนก้อนเลขออกไว้เด้อบาทแต่ว่าฉันว่ามันหลายตัวฉันบ่ลง
เออไม่งั้น เออ
ฉันว่ามันหลายตัวมันเลยบ่ลงฉันเลยลงแต่แต่
เสียงมันคุยกันคัก
เฮ้ยแต่แค่เก้าศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยกระดังก็เฮ็ดตัวเจ้าเราจะเอาซ้ำไหนอีกเออ
โม่หรือว่านั่น
เออ เนาะ
เจ้า
เออ
โม่แล้วเขาว่า
โม่โม่โม่คน บาทเฮาว่าอันอันคักว่า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์บ่มักบ่มักว่าซั่นเด้เอาบ่มักจังได๋
ผมซื้อศูนย์
เออ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
บ้าน
หันแห่งเด็ดครับ
เฮาเบิ่ง
ศูนย์ไม่ซื้อศูนย์เก้า
ศูนย์ศูนย์สิบเก้าเด็ดหนึ่งเก้าศูนย์ก็หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้านั่นหนึ่งเก้าเก้านั่นบาทเนาะมันบ่ไม่เป็นไร
เอาสิไปเขียนเขียนให้เลยตัวเดียวนี่
เสียงของมันหยังนอว่าซั่น
เอางวดงวดนี้เอา
เสียบ่
มันต้องมีหลักฐานที่งวดนี้ต้องเขียน
เสียบ่
ไว้พร้อม
เสียบ่
เจ้าเนาะ
เสียบ่ คันเธอบ่ไปซะสิได้เงินหลายงวดนั่นสามเก้าเก้าสามนั่นเธอว่าสูตรนี่มันบ่ค่อยเข้ามันต้องขอสูตรใหม่สูตรใหม่เธอมันหาหกอีหยัง
งวดใดงวดใด
เอาเขียนเลยตัวเดียว
กันบาท
เอามามา
งวด
เลขแดงงวดแดง
เบิง มาเบิงน้ำกันเนาะครับงวดที่หกพฤษภาเอาเรียกไงครับ
เลขใหญ่หรือเลขเล่า เอาเลขใหญ่บ่
เอาเลขไงนี่ละ
กันบ่ถือก็อย่าว่ากันเพราะ
เม็ดเดียว
บ่
ว่ามันอยู่ใน
โลด
บ่มีผู้ใดว่าไผดอก
สมอง ว่ากับพ่ย่าน
เออเออ
สิหัวคอคอ
พี่มหัดกับเม็ดเดียวโลดนี่วัดกันโลดนี่
เสียมันมัน
เออเม็ดเดียวของฉันเด้อที่มันเคยเข้านี่เด้อศูนย์สามเก้าสามมองนี่มันอยู่หนึ่งเก้าก็ศูนย์เก้า
ถึก
มองนี่มันศูนย์ศูนย์นี่อ่า นี่ถ้าเม็ดเดียวนี่แต่แกเม็ดเดียวฉันเอาซ้ำนี่นี่
งวดนี้
แต่แกเม็ดเดียว
เจ๊แดงตบมือแปะโลดครับว่าศูนย์สาม
แต่แกเม็ดเดียว แต่แกเม็ดเดียวนั่น แต่แกเม็ดเดียวฉันเอาซ้ำนี่
กันมาถึงเนี่ย
เอามาถือก็เรียกเขามาถือกันเนาะฉันไม่ได้ประกันแม่ที่มาว่าเขาจะแตกอย่างประกันอย่างเรา เบิ่งเบิ่งเด้องวดงวดงวดวางหัน
จังหวัด
บ่ฉันบ่เคยประกัน
บ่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 เอาเอางวดนี้ละ
นี่หนึ่งเก้าศูนย์เก้านี่นี่มันออกเก้าหนึ่งเก้านี่ฉันปะนี่นี่
แม่น้ำเพชรครับผม
บาทงวดวางหันฉันให้เก้าศูนย์ เก้าศูนย์นี่ล่างศูนย์เก้านี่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 ฉันเลยไปจังซี่นี่นี่
พี่เพชร แม่นบ่
แม่น
อย่าคุยเด้อ
บ่คุยบ่คุยมันบ่ถือกันแล้วไปทางไปทางมันจริง
แม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
เบิ่งหน้าสวยๆกันนะเห็นหน้าสวยๆบ่กันนะอื
สร้างก็สร้างส่วนกันว่ามึงเสร็จแล้วเอ
ม
ความไงมาต่ำกันเนี่ย
อสิเว้าสิสิเว้าสู่ฟัง
เอาบ่ฟังดูหลังเอา
เด็ดเด็ดเด็ดตอนนั้นก็ยังเกลียดอยู่นี่หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้าเก้านี่เท่านี้บัตรหนึ่งเก้าศูนย์วันนี้ข้อยก็เลยสิเด็ดนี่ศูนย์ศูนย์สามเก้าสามนี่ สูตรสูตรของมันนี่
ครับ
สูตรสูตรของมันนี่สูตรของมันตามสูตรของมันศูนย์ศูนย์ล่างนี่ ศูนย์ศูนย์ล่างแล้วก็เจ็ดหกล่างตัวหนึ่งนี่ตัวร่อง นี่ก็ศูนย์สามนี่มันมันจะมีสามตัวแต่ว่าตัวนี้น้ำหนานี่เขาจะบอกเลย
เดตัว
บ่ได้หลายงวดนี้ละจ้างวดนี้ละ
ตัวเน้นตัวเดนี่ตัวหนัก
นี่
ศูนย์ศูนย์
เอากันเน้นศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
โอ้ย
เน้นศูนย์ศูนย์
ซื้อเราได้ซื้อหาใบบ่
มามานี่มานี่รับกินเอาเงินมานี่
โอ้ย
ไปรับกินนี่
แม่เพชร
ฮะ
กันแล้วออกศูนย์สามจะไปกินเลยเงี้ยข่อยสอดแจ้ง
เออ
กินกินกิน
ศูนย์ศูนย์สามนี่ ศูนย์หนึ่งคืออยู่
อ๋อเหรอ
กินเฮี้ยนสิแม่
คอยบ่บ่เกี่ยวก็ไปบ้าน
ไปกินเฮี้ยนไหมล่ะ
บาสิเว้าสู่ฟังเด้อ
เบียร์
มองมองมันออกอันอันหกสี่สองนี่มองมันจะมีเป็นแถวเนาะคอยเก่งมันจะมีศูนย์เก้าหนึ่งอยู่นี่
อีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่ง
อีกศูนย์หนึ่งได้ศูนย์เก้าหนึ่ง
เอาสูตรหนึ่งมาดิเอา
ออกศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าหนึ่ง
บอบอเอาที่เป็นเม็ด
อ่า
ฟันท่องตัวเดียวพ่อเอา
บ่มีก็แล้วแต่
บ่มีบ่มี
เอาเอางวดนี่แคนแคน
ฟันธงกับศูนย์สามเก้าก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกนี่
เก่าหนึ่งมันต้องมาเลยทะเบียนรถไฟอีก
เออนี่ละนี่ละ
ไปไปดีเสีย
บะคอยก็ฟันธงซ้ำนี่ละเอาไปหลายตัว
ฟันท่องศูนย์เก้าหนึ่ง
เออกับ
ศูนย์เก่าหนึ่งเอ้ยเก่าหนึ่งออกในแม่นะเก่าหนึ่ง
ศูนย์สี่สาม แต่ว่าที่หนักๆคือสามกับศูนย์สามมาแห้ง
น่า น่าถึกแล้ว
ว่างหันศูนย์ว่างหันเก้ากับศูนย์ศูนย์ศูนย์มาแห้งกอเก้า
เจ้าก็มาเก่งกับเจ๊แดงเพิ่นยิ้มหลาย
คอยเลยเด็ด บ่รู้ว่าไผสิยิ้มไผสิใจขาดตายก็สร้างเพราะว่าบ่รู้
<laughs>
ให้ที่เป็นไอ้ตี
ไผเป็นไผก็บ่รู้เพราะว่าเฮาเฮ็ดได้จังซี่
ต่ออะไรช่วย
อืม
จะต่อย
สูตรมาจังสี่เนาะแม่เนาะดอก
ตัวไหน เจ้ามาแต่ใส่ศูนย์สามนี่
โอ้ยเด็กมีที่มาแล้วเนาะ แต่ว่าเก่าศูนย์หนึ่งหน่อยมันเข่าสเต็ปก็อยู่
เอ อศูนย์สามบ่
แม่น้ำ
เออแต่ว่าข่อยข่อยเด่นนี่ข่อยสิมักจังซี่นี่แต่ว่าตอนนี้ข่อยสิมักศูนย์สาม
เก่าหนึ่งน่ะ
ศูนย์สามกับเก้าสามนี่นี่ข่อยมักแห้งนี่เพราะมันสองสูตรใส่กัน
สายป่าครับผมเนาะ
มันมันเข่าเข่า
มาสูตรสามกับเก่า
ล่าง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 นี่ศูนย์ศูนย์
คักเนาะ
โอ้ยออกศูนย์หนึ่งไปได้แม่เนาะ
ล่างศูนย์ศูนย์ก็ศูนย์สาม นี่นี่แต่ก็มักล่างกับเจ็ดหกนี่ล่างมีหลายตัวเดี๋ยวมันแล่นเข้ามาหลายหม่องก็จักสิวางได้
เจ็ดหกอยู่ตัวกันบ่เจ็ดหกนี่
จ้าจ้ามันมีเท่านี้ละนี่หมดเท่านี้
เอาฝากไปอีก
แม่มาเป็นเพชร
หนึ่งแนวทางเนาะครับคุณแม่เพชรแม่เพชรร้อยล้านครับผม
ไม่เป็นร้อยล้านเดี๋ยวเนี่ยเขาก็
ไม่เพชรมาอื่นเนื้อขอเล็กล่ามาอื่นน่ะ
นะ โอ้ยจะเสียเอามืออื่นเอามือนี่โลด
บัวเอามาอื่นดีกว่ามาอื่นดีกว่า
มาหลายส่องน้ำกันเนาะครับเนาะพหัส
อื่นเรียกออกอื่นเนาะ
Channel
เพิ่นเบิ่งคลิปมื้อนี้แล้ว
เล่าเล่ามาอื่นเล่ามาอื่นเล่ามาอื่น
หมดมัด Channel เจแดงกับเดือน
ไปวันจันทร์กับ
เล่า
สกาวเนาะครับผม
บัว
เล่าต่อเลย
บัวเล่ามาอื่น
เดี๋ยวนี่เลขเล่าก็จับฮอดได้ฮอดสี่ตัว
บักกอม
คุยแท้
บ่ได้คุยบ่ได้คุยบ่ได้คุย
แม่นบ่เนาะซี่โตพุ่นน่ะ
ใหญ่ห่างให้มีก็ได้ค่ะมันเฮ็ดบ่ได้จัง
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
แม่นบ่
เลข
ซี่แต่ว่ามันสิออกได้ก็สร้างเพราะว่าข่อยสิเฮ็ดไปสูตรนี้
งวด สิบหก
ตัวนี้
จ้าสูตรนี้ง่าย
พฤษภาคมสองห้าหกห้าเนาะครับ
เล็กเล่าซี่โตเลย
เออเฮ็ดเล่าสี่ตัว
แม่เพชรร้อยล้านครับผม
อื่นไปเหล็กเล่า
เนี่ย
เอ้ยมันจะก็ เลขที่คุยได้คือว่าถ้ามันออกคือเก่าซื่อถ้ามันบ่ออกคือบ่คือก็คือบ่ถือ
คืออะไรแต่มัน
เลขนี่คือกันเลขยังก็สร้าง
เอาจะไปเรียกต่อไป
อืม
มีศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม
ปล่อยเลขเล่าบ่ เรียบร้อยแล้วบ่นี่
กับเจ็ดหกเนาะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอกระดาษ
กัน
แม่เพชรถามก่อนถามก่อนถามก่อน
อีกแน่นะขอกระดาษอีกแน่นะ นี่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 
อันนี้มันได้ทุกนี่อธิบายก่อนดู
อันนี้ก็ล่างล่างอย่างเดียวจ้าล่าง
ล่าง
อันนี้บนนี่ ถ้ามันออกคือจังนี่มันก็จะเป็นบนกับอันแปดหกเจ็ดหกมันอยู่สูตรเดียวกันนี่นี่นะ
เอาแยกแยกเนี่ยบทล่างเนี่ยเอาเนี่ยจะไปเขียนหลายอัน
อย่าแยกเลยนะมันบ่หูจัก
มันน่ะ บัว ทับสนแยกเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่เลย
เอางวดงวดสิบหกพฤษภาคมเนาะครับเนาะ
ศูนย์สาม
อืม บนหรือล่างนี่
ศูนย์สามเก้าสาม อันนี้ก็ว่ามันสิเป็นเป็นบนแหละล่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเป็นล่างก็สร้างแต่แต่ว่าล่างอย่างเดียวนี่ศูนย์ศูนย์นี่
ไปบนล่างได้เนาะครับเนาะ
ศูนย์สาม
นี่นักตัวนี้นี่
บนอย่างเดียวค่ะ
นี่นักตัวนี้นี่
เอาสักศูนย์เก้าหนึ่งเข้าไปเซฟบัตร
เอากะกะตัวร่องมันศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่า
ตัวร่องศูนย์เก้าหนึ่ง
งวดนี้เนาะครับเนาะ
หกเจ็ดหกแต่ว่ากับเจ็ดหก
เฮ้ย ว่าจะหก
เจ็ดแล้วฟังสิเว้าสู่ฟังหก
เก้าเจ็ดเก้าแม่เนาะ
เดี๋ยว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 ฟังก่อนนะ
นะ หกเจ็ดหกเนี่ยมันมันนักเทียมันมันมันเป็นมองเนี่ยมันเป็นบนมองนี่ว่าหันมันออกศูนย์เก้าบาทมองนี่มันเป็นเจ็ดหกบาทถ้าคือวันที่สิบหกมันก็สิเป็นบนถ้าคือวันที่นี่มันสิเป็นล่างนะมันก็เลยก็เลยบนบวกล่างซะนี่
อ่า
แสงบ่มี
บนบวกล่างซะ
ครับ
เออ
บนล่างเนาะ
แบตมันสิเบิด
จ้าจ้า
เจ็ดหกบนล่าง
แต่ว่าอีกสูตรหนึงนั่นได้มาบ่หมอนี่
ครับ
ทางไปหรอก
ศูนย์สามนี่ล่างอย่างเดียวนี่
ศูนย์สามล่างอย่างเดียว
เออนี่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 
สามล่างอย่างเดียว
ปล่อยปล่อยสามสูตรแต่ว่าเน้นศูนย์ศูนย์นี่ล่างนี่
ครับ
เน้นศูนย์ศูนย์เจ้
เพราะว่างวดที่แล้วอันแม่เพชรให้เก้าหนึ่งเก้าเลขล่างห้าแปดงวดที่สองเก้าศูนย์เก้าศูนย์เลขล่างศูนย์เก้างวดที่สามนี่งวดที่สามศูนย์สามเก้าเลขล่างอ่าศูนย์ศูนย์นี่
ไอเพชรพันล้าน
จ้ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียวนะคะนี่ล่างอย่างเดียว
ทำทำแฮตทริกสามงวดซ้อนตัวนี้
ได้มันก็รู้ถ้าติดนี่เด็ดคือสิเก่งคักแท้นะนะ
เห็นบ่
เดี๋ยวนี่ก็เลยจ้ะจ้ะ
แม่เพชรกระดอกศูนย์ศูนย์เจ้
เออ
ดังแท้งวดนี่
เอ้
อ่า
ยเจ้านี่ก็สิตายคันรับโทษ
อยากให้อยากให้มันเลยออกศูนย์หนึ่งไปเด้อ
ศูนย์นั้นมันก็เก่าของฉันคือเก่าเอาก็ศูนย์เก้า
ใส่เข้าใส่
เอาศูนย์เก้าหนึ่งเด้
หนึ่ง ฉันก็หมุนหกประตูมันก็ได้
แล้ว
วุ่นวายกับผมอยู่นี่
ใครซื้อเก้าเจ็ดเก้าเนี่ย่วะ
นี
ยังแม่ยังแม่โซ่ยังนั่นน่ะ
คอยบ่ฮู้จักจากโซ่ได้ก็ซื้อเลยนั่นนั่นแม่จ๋า
โซ่ศูนย์สามแล้วเนี่ย
โอ้ข่อยบ่ได้มาโซ่น้ำเจ้าเนาะเออโอ้โตแม่แดง
ยังแม่โอ้ศูนย์สามสามศูนย์ เอามาใส่แม่ศูนย์สามแม่
เจ๊แดงครับนักแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่เขา
เอามาใส่ศูนย์สาม
จำได้บ่ตอนนั้นสามศูนย์ล่างสามศูนย์ล่างแม่แดงไปหาน่ะเนาะแม่แดงเออเพิ่นก็ได้สามแสนตอนนั้น
มาแต่ใส่เขามาขายมันหันละ
บาทศูนย์แปดบนสามศูนย์ล่างแล้วบ่เอาศูนย์แปดแล้วเบปากใส่ยายเพชร
ออกศูนย์หนึ่งแม่เนาะ
เรียกยังสิออกศูนย์แปดน่ะแม่นว่าเจ้าจำได้ว่าแม่แดงเอ้ย
แมนแมนรอบแรกไปเอาเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้
เออรอบแรกไปเอา
เจ๊แดง
เดือนสกาวจีไล่ไปก่อนได้
แคบเลยแคบเลย
แม่เพชร
บาทเนี่ย
แม่เพชรร้อยล้านเนาะครับเนาะ
เธอโทรมาหาฉันเด้อ
เพชรพันล้านเหรอไม่เพชรพันล้านเหรอเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เฮาก็บ่ทันอย่างนี้พ่อพ่อเมือน
อ่า อ่า
เอาแคปหน้าจอไว้เดือน
แม่เพชร
เออแคบ
เดือน
ครับผม
แคบเลย
สกาวกันอยู่ขอตัวล่าไป
แม่เพชร
จ้า
ก่อน
ให้เบอร์โทรบ่นี่เอาเบอร์โทรนะ
สูตรล่างอย่างเดียวบ่บ่ให้ไง
บ่ให้เบอร์โทรหรือบ่
ครับท่านผู้ชมเนาะ
สูตรล่างอย่างเดียวห้าแปดบ่หันหวนศูนย์เก้าก็ถือ
เดี๋ยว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 
อ่าครับสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอลาท่านผู้ชมไป
อยากได้ล่างก็เดี๋ยวมาเอาเด้อเที่ยวรุ่น
ร่างตัว
เพียงเท่า
แต่มันถือ
เดียวเลย
นี้เนาะครับขอบคุณครับ
คักนี่นี่เที่ยวนี่